ความรู้สึกอันนี้มันลึกเสือเกินเลยคุณในฐานะที่ผมเป็นผู้บังคับหน่วย นะอยู่ใกล้ชิดกับทหาร และดูการปฏิบัติการรบอย่างใกล้ชิดผมไม่เคยทิ้งหน่วยเลย โดยเฉพาะในการเข้าตี หรือว่าถูกเข้าตี เนี่ยเราได้รับการสูญเสียอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นทหารประจำการหรือว่าอาสาสมัคร เลือดคนไทยนี่ เข้มมาก ผมเคยเห็นต่อหน้าต่อตาผมเนี่ย <coughs> เราเข้าตีที่หมาย แต่ที่หมายนั้นยังไม่สำเร็จ นะแต่ ความจำเป็นและก็ตาม ภารกิจของเราเราจะต้องยึดที่หมายนั้นให้ได้ ทั้งที่สั่งไปแล้วนะบอกว่าถ้าเรามัวแต่ห่วงคนตายเป้าหมายที่เราจะยึดนั้นมันก็คงไม่สำเร็จจะทำให้ล่าช้าแล้วก็อาจจะเกิดการสูญเสียมากกว่านั้นอีกเขาถึงกับขนาดหามศพเข้าตี เป็นภาพที่ผม ลืมไม่ลง นะ เรื่องกำลังรบเปรียบเทียบนี่นะ คือ เราค่อนข้างจะเสียเปรียบเพราะว่าเขาใช้ กำลังจากเวียดนามเหนือนี่ซึ่งเป็นกำลังหลัก จำนวนถึงประมาณ2 กองพล หลังจากเขา ประสบผลสำเร็จ จาก ชนะฝรั่งเศส ที่ เดียนเบียนฟู เขาก็คิดกำเริบว่าเขาจะต้องยึดประเทศลาวนี้ให้ได้ ก็เลยลุกลงมาจากทางเหนือ ผ่านมาทุ่งไหหิน กำลังของฝ่ายเราเนี่ยรบอยู่ ต้านทานเพื่อป้องกันเมืองโล่งแจ้งซึ่งจะเป็นทางนำไปสู่เวียงจันทร์ซึ่งถ้าเขา สำเร็จในการยึด โล่งแจ้งนี่เขาก็สามารถที่ยึดเส้นทางลงไปสู่เวียงจันทร์และยึดเวียงจันทร์ได้พูดถึงถ้าเปรียบเทียบกันแล้วเราเสียเปรียบอยู่ แต่เราก็ต้องอาศัย ยุทธวิธีเครื่องไม้เครื่องมือพวกอาวุธต่างๆสนับสนุนนี่เพื่อแก้ปัญหาได้ เพราะนั้นก็ปัญหาเรื่องกำลังรบนี่ถึงจะสูงกว่าเราก็ทำให้เขาไม่สามารถที่จะปฏิบัติการได้อย่างเสรีเราไม่คุ้นกับภูมิประเทศนะฮะเราเสียเปรียบในเรื่อง พื้นที่ปฏิบัติการอยู่บ้างด้วยน้ำใจนักสู้ของคนไทยนี่ฮะ เราก็ พยายามแก้ปัญหา ไปได้เรามีการสูญเสีย คือ KIA นี่ Kill in Action นี่นะก็ประมาณ 1,944 นายแล้วก็ Missing หมายก็ว่า มันเป็นธรรมดาเนี่ยคือหายไปโดยที่ไม่ จะพิสูจน์โดยการจับเชลยก็ไม่ได้คือมันอาจจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรเนี่ยหลงทางหรืออะไร missing นี่ก็ประมาณ500กว่าคนนะ538คนนะ ทั้ง KIA ด้วยและทั้งไอ้ missing ด้วย นะฮะก็ประมาณ 2,400 กว่าคน อย่างว่าสถานการณ์ของโลกนะ มันก็มีการเปลี่ยนแปลงไป ทุกฝ่ายก็คงจะ ได้พิจารณาแล้วว่าหากจะมีการสู้รบที่ยืดเยื้อก็ย่อมมีเกิดการเสียหายทั้งสองฝ่ายเพราะฉะนั้นก็ มติ ประเทศมหาอำนาจนะ เสนอขอมาลาเราควรจะได้มีการ ประชุมกันสัญญาหยุดยิงกันได้ที พอรบกันมานี่ก็ตั้ง10 กว่าปี นะ คือเรามีปณิธานมีความตั้งใจของเราอยู่แล้วว่าเราที่เราก็ไปรบในครั้งนี้ เรารบเพื่อประเทศเรานะไม่ใช่ว่า ไปป้องกัน ประเทศลาวอย่างเดียวเพราะว่าข้าศึกที่รุกเข้ามานั้นเป้าหมายของเขาย่อมไม่จบแค่ประเทศลาว ถ้าอิทธิพลเขายังดีอยู่เขาอาจจะต้องรุกเข้ามาถึงบ้านเรา เพราะฉะนั้นก็ไอ้การที่เราออกไปปฏิบัติการนี่เรามีความภูมิใจที่สามารถที่จะยับยั้งหรือว่าชะลอการ รุกก้าวหน้าของคืบหน้าของเขาได้เป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นการสูญเสียของ คนเรา โดยเฉพาะคนไทยนี่ถือว่าเป็นการเสียสละที่ ยิ่งใหญ่มาก ภูมิใจไม่หายที่คนไทยเรามีน้ำใจ รักประเทศชาติ ป้องกันประเทศชาติด้วยชีวิตจริงๆซึ่งการสูญเสียครั้งนี้ก็มันถ้านับแล้วก็มันเป็นจำนวนไม่น้อยแต่คนไทยก็ควรจะมีความรู้สึกว่า เป็นหนี้บุญคุณของผู้ที่เสียชีวิตไปแล้ว แต่อย่างน้อยก็ควรจะมีอะไรเป็นอนุสรณ์เพื่อระลึกถึง การเสียสละอันนี้
จะปิดทอง หลังองค์ พระปฏิมา